สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง Nuplechannel ค่ะ และนี่คือ tarotartist ค่ะมาถึงการรีวิวไพ่อีกสำรับหนึ่งค่ะ ที่ตกค้างอยู่นะ แล้วก็ไม่ได้รีวิวสักทีนะ วันนี้พอจะมีเวลาก็เลยรีบมารีวิวให้ทุกคนดูกัน จริงๆอ่ะก็ตอนแรกก็ลังเลเนาะว่าจะรีวิวดีหรือไม่รีวิวดี เพราะว่าไพ่สำรับนี้ก็ต้องบอกว่าเขาโซเอาไปแล้วเนาะแล้วก็ไม่ได้สามารถจะหาซื้อได้ยกเว้นว่าเราไปซื้อจากคนที่เขาซื้อมาแล้วก็มาปล่อยต่ออะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นก็ลองหากันดูก็แล้วกันนะคะว่าจะมีจำหน่ายอีกไหมส่วนตัวเปิ้ลซื้อมา2สำรับนะมีอีก1สำรับที่เดี๋ยวเราจะเก็บเอาไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะไปทำพิธี แล้วก็เดี๋ยวจะมา ปล่อยให้กับคนที่บุญสัมพันธ์กับเปิ้ลแล้วก็ไพ่สำรับที่เปิ้ลมีด้วยเนาะใครอยากได้ไพ่จากเปิ้ลก็รอติดตามกันได้นะคะ แต่ว่ายังไม่ปล่อยตอนนี้เปิ้ลรอให้ถึงนวราตรีก่อน เพราะไพ่สำรับนี้คือไพ่กาลีมหามายาค่ะ พลังงานคือสุดจึ้งมากเลย อันนี้เป็นเวอร์ชั่น2แล้วนะ คือเขาเคยมีเวอร์ชั่น1ไปแล้ว แล้วก็โซเอาอย่างรวดเร็ว แล้วก็เป็น rare ใช่ไหมคนก็ตามหากันเยอะ แล้วก็ราคาก็ up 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 ขึ้นมามากเลย แล้วทางเพจเนี่ยทางผู้จัดเนาะเขาก็เลยทำเวอร์ชั่น2ออกมาเพิ่ม แล้วเปิ้ลอะตอนเวอร์ชัน1อะคือยังไม่ได้อยากได้นะทำไมไม่รู้ พอมาถึงเวอร์ชัน2เราก็รู้สึกว่าเราอยากได้ไพ่พระแม่กาลีมาบ้าง จริงๆคือส่วนตัวมีความกลัวเนอะมีใครหลายคนเป็นเหมือนเปิ้ลไหมคือเราจะรู้สึกว่าเรากลัวพระแม่กาลีเนอะเพราะว่าท่านจะดูมีความดุมีความแบบ เกรี้ยวกราดอะไรแบบนี้เนาะเปิ้ลก็จะรู้สึกกลัวๆหรือว่าเกรงๆท่านนิดนึงนะว่าเราได้ไพ่มาเราจะใช้ได้ไหมอะไรแบบนี้เนาะแต่ก่อนที่เราจะ F มาเนี่ยเราก็ได้ขอพรตั้งจิตอะไรต่างๆนานาอันนี้เป็นความเชื่อนะว่าเราจะแบบควรมีไหมเราแบบถ้าเกิดว่า บุญสัมพันธ์หรือคู่ควรก็ขอให้พระแม่โปรดให้เราได้ไพ่อะไรแบบนี้ก็แล้วกันเนอะเพราะว่าตอนเขาเปิดเนี่ยแป๊บเดียวก็คือเต็มอะไรเงี้ยเพราะว่าผลิตมาจำนวนจำกัดเข้าใจว่า500สำรับนะถ้าเปิ้ลจำไม่ผิดนะคะแล้วก็ได้มานะ2สำรับที่เปิ้ลตั้งใจคือจะเก็บไว้ใช้1แล้วก็จะแบ่งให้คนที่บุญสัมพันธ์กับเปิ้ลด้วยอะไรอย่างงี้เนาะได้1เผื่อคนที่เขาแบบ F ไม่ทันแต่ว่าอยากได้จริงๆอะไรประมาณนี้นะเดี๋ยวเราก็รอลุ้นกันเพราะเปิ้ลอะอยากจะไปรอทำพิธีที่ วัดแขกก่อนนะในงานนวราตรีอะไรแบบนี้เนาะทำพิธีขอพรให้เรียบร้อยแล้วก็จะได้ให้คนได้ไพ่สำหรับที่เปิ้ลมีเนี่ย แบบ ได้พลังงานดีๆจากพระแม่ด้วยอะไรประมาณนี้นะอ่ะเกริ่นมาเยอะเรามาดูกันค่ะหน้ากล่องนะกาลีมหามายานะกล่องรุ่น2เปิ้ลไม่รู้ว่ารุ่นแรกเป็นยังไงเพราะว่าเราไม่มีนะแล้วก็ละไว้นะใครมีก็มาคอมเมนต์บอกได้ว่าเป็นยังไงเนอะอันนี้เวอร์ชัน2จะเป็นกล่องจัวปังเปิดปิดแบบนี้นะคะด้านข้างกาลีมหามายานะด้านอีกข้างหนึ่งจะเป็นเลขสำรับนะคะของเปิ้ลที่เปิ้ลใช้เนี่ยเห็นไหมมี500สำรับนะสำหรับของเปิ้ลคือ332นะคะ แล้วเขามีเขียนว่า2ด้วยก็คือรุ่น2อะไรแบบนี้เนาะกล่องเป็นกล่องโจปังเปิดปิดค่อนข้างแน่นนะค่อนข้างแน่นดึงยากพอสมควรนะแต่ว่าก็ไม่ได้มีปัญหากับการใช้งานอะไรนักนะให้ดูกันนะคะกล่องออกมาเป็นกล่องแบบนี้กล่องโล่งๆเลยค่ะข้างหลังมีตราแบบนี้นะเป็นสัญลักษณ์นะเหมือนกับหลังไพ่สัญลักษณ์เดียวกัน นะคะแต่รู้สึกว่าขอบจะไม่เหมือนเดิมเนาะคือความแตกต่างระหว่างรุ่น1รุ่น2อะเปิ้ลไม่แน่ใจเพราะว่าเราไม่ได้มีรุ่น1เนาะแต่ว่าเข้าใจว่าอาจจะเป็นกล่องแม่เหล็กหรือเปล่าแต่อันนี้เป็นกล่องจัวปังฝาเปิดปิดเนาะมันจะมีความแบบแน่นนิดนึงนะอันนี้คือข้อที่เปิ้ลรู้สึกว่าใช้ยากหน่อยนะแล้วก็เขาจะมีการ์ดอันนี้ซึ่งเป็น QR code คู่มือให้นะคะไปโหลดเป็น PDF ไฟล์เนาะในกล่องเขาจะไม่ได้มีคู่มือเป็นเล่มให้นะคะแล้วก็เข้าใจว่าขอบไพ่เนาะจะเป็นคนละสีกันอันนี้เป็นสีทองแดงนะ รุ่น2เป็นสีทองแดงซึ่งสวยมากนะซึ่งตรงกับหลังไพ่อันนี้เนาะแล้วเปิ้ลเข้าใจว่าเวอร์ชันแรกก็คือขอบกับสีตรงเนี้ยก็คงจะเป็นสีเดียวกันเหมือนกันแต่ไม่แน่ใจวันบอกนะคะท่านผู้รู้หรือว่าใครที่มีเวอร์ชัน1เนี่ยครอบครองก็มาเล่าสู่กันฟังได้ว่าเวอร์ชัน1เนี่ยขอบเป็นสีอะไรนี่เป็นสีทองแดงนะสวยมากดูอย่างนี้เหมือนเป็นสีส้มเนาะจริงๆเป็นสีทองแดงนะคะ ไพ่เนี่ยอันนี้เปิ้ลไม่ได้เรียงเนื่องจากว่าเรามีการเอาออกมาดูหน้าไพ่บ้างแล้วก็มีการแบบถ่ายรูปอะไรอย่างงี้เนาะแล้วก็ไม่ได้เรียงแบบตามต้นฉบับหรือว่าตอนแรกที่มาว่าเป็นยังไงอันนี้ก็บอกให้รู้ก่อนนะว่าหน้าไพ่มันไม่ได้เรียงแบบนี้นะแต่ว่าเราใช้ไปละแล้วเราก็เลยขี้เกียจเรียงนะเราก็เลยให้ดูถือว่าเราได้เห็นหน้าไพ่ทุกใบก็แล้วกันแต่ว่าแค่ว่ามันไม่ได้เรียงลำดับ sequence เหมือนตอนที่ไพ่เพิ่งมาประมาณนี้นะคะ ใบนี้นะกาลราตี ไพ่พระแม่ตอนแรกเปิ้ลก็เข้าใจว่ามันอาจจะใช้ยากหรือเปล่ามีความกลัวแต่จริงๆคือหน้าไพ่เขาอะเขาก็จะมี keyword ให้แบบนี้นะซึ่งถ้าเกิดใครเป็นสาย Oracle อะแล้วเราอาจจะไม่ได้มีความรู้ในเรื่องเกี่ยวกับประวัติของพระแม่มากเนี่ยถามว่าใช้ได้ไหมเปิ้ลก็มองว่าใช้ได้แต่ถ้าเกิดคุณศึกษาไพ่แต่ละใบแล้วคุณรู้ว่า ในภาพเนี่ยหมายถึงซีนไหนฉากไหนพูดถึงเรื่องราวประวัติของพระแม่ ในฉากทัศน์เรื่องอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะตีความได้ลึกซึ้งมากขึ้นนะคะโอเคดับศูนย์อันนี้เป็นภาพพระแม่สตรีเนาะที่แบบโดนเผาแล้วก็พระศิวะเนี่ยมาอุ้มพระแม่ออกมานะเหมือนแบบ พระแม่แบบกระโดดเข้าไปในกองไฟเนาะสละชีพประมาณนี้ก็เลย ความหมายก็เลยเป็นดับศูนย์นะคะ กฤษณการี มายา เราเห็นใกล้ๆนะคะ คือเปิ้ลไม่รู้ว่าเราจะเห็นได้ชัดขนาดไหนนะแต่ก็ดูหน้าไพ่ไปด้วยกัน ใบนี้ก็สวยนะการีร่ายรำ พระหัตถ์อะไรที่มันเป็นส่วนเกี่ยวกับอวัยวะนี่เป็นอะไรที่เปิ้ลชอบนะมีพระหัตถ์แล้วก็เดี๋ยวจะมีเหมือนข้อเท้าของพระแม่นะอันก็สวยมากนะอันนี้พระหัตถ์ เป็นอันนี้เป็นพระหัตถ์ของพระศิวะแน่นอนนะแล้วก็พระแม่กาลีนะคะ โอเคบูชายัน บางคนก็จะกลัวไพ่เนอะแบบมีความน่ากลัวตอนแรกเปิ้ลก็รู้สึกแบบนั้นแหละก็เลยแบบเราไม่ได้ซื้อเวอร์ชัน1เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันมีความน่ากลัวหรือเปล่านะอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าสุดท้ายก็จะ ได้มาจนได้พระแม่ท่านบอกว่า อ่ะมีไว้สักสำรับนะจ๊ะลูกพระศิวะนะคะ สวยงาม เห็นไหมอะ เนี่ยอยากถามเพื่อนๆว่าชอบไหม ชอบไพ่สไตล์นี้ไหมหรือว่ามีความกลัวนะถ้าเกิดใครกลัวหรือว่าอยากได้หรือไม่มีในครอบครองหรือว่าซื้อไม่ทันแล้วก็มา เสพความงามบนหน้าภาพกันได้อย่างน้อยก็เป็นงานศิลป์เนาะคือเปิ้ลรู้สึกว่าภาพหลายๆภาพมีความสวยงามเดี๋ยวเปิ้ลจะบอกว่าเปิ้ลชอบภาพใบไหนบ้างนะ คือโอเคเราอาจจะไม่ได้ชอบทั้งสำรับนะแต่ว่านั่นแหละเราก็จะมีความชอบใบนี้เปิ้ลก็ชอบนะมีความเป็นพระแม่อุมาครึ่งกับพระแม่กาลีปกติเราจะเห็นพระศิวะครึ่งกับพระแม่ อุมาใช่ไหมเป็นอัฏฐนารีสวนถูกปะก็เป็นพระแม่อุมาเทวีคู่กับพระศิวะแต่อันนี้เป็นครึ่งครึ่งระหว่างพระแม่อุมากับพระแม่กาลีนะอันนี้ก็งดงามใบนี้ก็สวย โอเคเปิ้ลอาจจะไม่ได้ชอบทุกใบในแบบภาพอะเนาะแต่ว่าโดยรวมก็ถือว่าชอบนะคะ อันนี้กลับด้านขออภัย ใบนี้เป็นหนึ่งในใบที่เปิ้ลชอบมากสวยมากแล้วก็เป็นไพ่ใบที่เปิ้ลได้พรจากพระแม่ในสำรับนี้เนอะตอนที่เปิ้ลสับไพ่แล้วเปิ้ลขอพรว่าพระแม่อยากจะอวยพรอะไรให้เปิ้ลนะคะคือได้ไพ่ใบนี้เลยงดงามสายตามุ่งมั่นเนอะแปลว่าให้เรามุ่งมั่นตั้งใจฝ่าฟันอุปสรรคเราจะสำเร็จอย่างแน่นอนนะสวยงามมากใบนี้เป็นใบที่เปิ้ลหนึ่งใช้คำว่าเป็นหนึ่งในใบที่เปิ้ลชอบละกันเพราะว่าจริงๆเราชอบหลายใบเนาะในสำรับนี้นะ ดูไปด้วยกันนะคะ มีใครที่เป็นลูกของพระแม่กาลีบ้าง คือคนนับถือพระแม่กาลีเยอะเนาะ ตอนที่เปิ้ลไปงานแห่วัดแขกโอ้โห คนที่นับถือพระแม่กาลีนี่เยอะจริงๆส่วนตัวเปิ้ลก็คือยังไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่ <laughs> นะ ใครชอบใบไหนก็มาคอมเมนต์บอกเปิ้ลได้นะ คุณดูวิวไพ่แล้วคุณชอบใบไหนชอบใบเดียวกับเปิ้ลหรือเปล่านะ ใบนี้ก็สวยนะคือด้วยความส่วนตัวใครติดตามเปิ้ลมาจะรู้ว่าเปิ้ลนับถือพระศิวะมาก พระศิวะเป็นเหมือนพ่อของเปิ้ลเลยนะ แล้วก็คือแบบเราก็เลยแบบสำรับเนี้ยยังไงก็มีองค์พ่อพระศิวะอยู่ด้วยนะ เพราะฉะนั้นมันก็จะอินมากอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วเปิ้ลก็นับถือพระแม่อุมาอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเราอาจจะไม่ไปถึงปางแบบพระแม่กาลีอะไรเงี้ย จริงๆก็คือเป็นอวตารของท่านอะเนาะ ก็ถือว่าเรานับถือท่านเหมือนกันอยู่แล้ว สวยงามโอ้ขออภัยค่ะสวยงามนะ เขาจะมีคู่มือเป็น PDF นะใครที่แบบกลัวอ่านไม่ออกเนี่ยสามารถใช้ PDF ได้หรือว่าจริงๆแค่ keyword ข้างล่างเพราะว่าก็สามารถใช้ได้เหมือนกันแต่ถ้าเราอยากอ่านให้จึ้งอะไรเงี้ยมากขึ้นก็อาจจะต้องศึกษาประวัติของพระแม่เพิ่มนะเปิ้ลคิดว่ามันก็จะช่วยให้เรา อ่านไพ่ได้สนุกไม่ว่าคุณจะอ่านสำรับไหนก็ตามเนอะเนี่ยอย่างเงี้ยน่ากลัวไหมมันก็รู้สึกว่ามันก็มีความพลังงานเนอะ พระแม่ลักษมีนะก็มาด้วยนะจ๊ะ ปางครอบครัวนะ นี่ใบนี้เป็นแบบการ์ดพิเศษที่เปิ้ลได้ใบนี้ค่ะพระมารดานะก็เป็นใบที่เปิ้ลชอบอีกใบหนึ่งเหมือนกันเนอะ สวยงามเนอะเป็นพลังงานแบบปกติพระแม่กาลีจะดูมีพลังงานที่แบบมีความเข้มข้นแบบดูแบบรุ่มร้อนดูมีความแบบเกรี้ยวกราดแบบนี้ใช่ไหมแต่พลังงานพอแบบเป็นพระมารดาเนี่ยก็จะเป็น moment อีกอันนึงมีความอบอุ่นอะไรอย่างงี้เนาะก็เป็นพลังงานที่แบบเปิ้ลชอบมาก นะคะใบนี้ก็เป็นอีกใบหนึ่งที่เปิ้ลได้พลังคุ้มครองจากพระแม่การ์ดพิเศษจากทางค่ายส่งมาให้ก็ได้ไพ่ใบนี้นะคะใครได้ใบไหนกันบ้างใครที่มีไพ่สำรับนี้และได้การ์ดพิเศษใบไหนก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะเปิ้ลได้ใบนี้นะจ๊ะพระมารดานะ งดงามมาก นะอันนี้ตรงกับหน้ากล่องนะปกติถ้าเกิดใครติดตามเปิ้ลจะรู้ว่าเปิ้ลจะบอกว่าไพ่ที่หน้ากล่องนะมันจะเป็นตัวที่บอกว่าพลังงานของไพ่เป็นแบบไหนซึ่งไพ่ใบนี้ก็คือรัตติกาลนั่นเองเฝ้าดูสถานการณ์โดนจับตามอง มีความลึกลับใช่ป่ะ มีความลึกลับเหมือนค้นหาหรือว่ามองเห็นหรือว่าอย่างรู้ความจริงอะไรประมาณนี้นะถ้าเปิ้ลใช้ไพ่สำหรับเนี้ยเปิ้ลรู้สึกว่ามันจะเห็นในสิ่งที่อาจจะมองไม่เห็นก็เป็นไปได้นะ อันนี้ไม่ได้แบบ โม้นะต้องบอกว่ารู้สึกว่าระหว่างที่เปิ้ลเปิดไพ่รีวิวไพ่สำหรับนี้ไปเนี่ยคือขนลุกตลอดเวลารู้สึกเย็นไปทั้งตัวนะใครเป็นยังไงบ้างตอนที่เวลาใช้ไพ่สำรับนี้นะภาพนี้ก็เป็นอีกภาพหนึ่งที่เปิ้ลชอบมากเลยโยคินีกาลีนะเป็นไพ่ที่แบบเหมือนตอนแบบออกบวชอะไรเงี้ยเนาะของพระแม่กาลีสวยมากงามมาก เรารู้กันว่าพระศิวะเป็นโยคีเนาะแล้วพระแม่กาลีหรือพระแม่อุมาเทวีเนี่ยก็เป็นภรรยาพระชายาใช่ไหมก็จะเป็นโยคีนีนะคะ โอเค มหาชยันตีอันเนี้ยถ้าเกิดใครไปงานแห่วัดแขกงานแห่นวราตรีวันสุดท้ายเนี่ยคือเทศกาลนี้เลยจ้ะมหาชยันตีนะคือเทศกาลที่ประกาศชัยชนะที่พระแม่ปราบศัตรูปราบแบบอสูรต่างๆได้นะ นะนี่อันนี้แต่ว่าอันนี้เป็นการแบบเหยียบอกของพระศิวะนะ งดงามมาก นี่อันนี้ไงพระบาทนะที่เป็นแบบข้อเท้าที่เปิ้ลบอกว่าใบนี้ก็เป็นอีกใบหนึ่งที่สวยเนอะหลังจากที่พระหัตถ์ที่เมื่อกี้เราเห็นแล้วเนอะอันนี้ก็เป็นพระบาทนะสวยงาม นะบางใบก็มีความแบบน่ากลัวนี่ไงพระแม่สตรีที่เมื่อกี้ ดับศูนย์เนอะก็เป็นไพ่ที่หลังจากเหตุการณ์นี้ค่ะว่าพระแม่สตรีกระโดดเข้าไปในกองไฟละ แล้วพระศิวะก็ไปอุ้มออกมานะคะ มหากาลี พิธีกรรม มีพระพิฆเนศด้วยนะจ๊ะ <laughs> พระไพรวะก็คือพระศิวะนั่นเองในอีกปรางหนึ่งหรืออีกนามหนึ่งของพระศิวะนะคะคือพระไพรวะนั่นเองนะคะหรือว่าที่เรารู้กันแบบไทยเนอะบางคนอาจจะไม่รู้ก็คือพระพิราบเรารู้จักไหมพระพิราบที่เป็นหัวโขนหรือว่าเวลาเราไปไหว้ครูต่างๆเนอะเราก็จะเจอพ่อแก่เจอพระพิราบแบบนี้นะคะก็คือหนึ่งในปางอวตารของพระศิวะหรือว่าเป็นอีกนามหนึ่งของท่านนั่นเองนะคะ คนทรง พระแม่กาลีสุดท้ายนะคะนี่คือทั้งหมดเราก็จำไม่ได้นะว่ามันมีทั้งหมดกี่ใบนะคะขนาดไพ่ขนาดมาตรฐานนะเท่ากับไพ่ทาโร่ ทั่วไปนะถ้าเปิ้ลจำไม่ผิดขอเทียบกับ Rider Waite Smith ธรรมดานะเท่ากันค่ะอันนี้ก็คือขนาดเท่ากับไพ่ทาโร่ปกติบางที Oracle มันจะขนาดไม่เหมือนชาวบ้านใช่ไหมแต่อันเนี้ยขนาดเท่ากับไพ่ทาโร่ปกติเลยไซส์มาตรฐานนะไม่ใช่ไซส์ pocket เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากรู้ว่าขนาดไพ่เป็นยังไงก็เท่ากับไพ่ทาโร่มาตรฐานไซส์มาตรฐานทาโร่นะคะ กรีดดูซิว่าเป็นยังไงบ้างลื่นปื๊ดนะคะไม่ได้มีปัญหากับการกรีดไพ่แต่อย่างใดนะหลังไพ่ก็มีความสวยงาม หลังไพ่ก็มีความสวยงามนะคะประมาณนี้นะ ก่อนที่เราจะไปจากการหลังจากที่เราดูไพ่เสร็จเราก็เป็นกิมมิคก็แล้วกันเนอะมาลองดูว่าใครที่นับถือพระแม่อากาลีนะคะตั้งจิตอธิษฐานให้ดีนะเปิ้ลอยากจะขอพรให้ใครก็ตามที่มีบุญสัมพันธ์หรือจักรวาลนำพาผ่านเข้ามาดูคลิปนี้ของเปิ้ลในช่องของเปิ้ลนะคะขอพรพระแม่กาลีนะคะให้กับคนที่ผ่านเข้ามาหรือว่านับถือพระแม่กาลีที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะขอพรจากพระแม่ให้กับใครก็ตามนะเป็นแรนดอมเนอะ ว่าจะได้รับพรอะไรบ้างเพื่อเป็นกำลังใจนะสุ่มมาเลยนะคะ นี่เลยไพ่กฤษณการีนะเป็นหนึ่งเดียวความไม่แตกต่างนะคะเพราะฉะนั้นคุณจะมีความสมัครสมานสามัคคีค่ะจะมีคนรอบตัวช่วยเหลือเกื้อกูลขอให้คุณสบายอกสบายใจได้คุณไม่ได้อยู่คนเดียวนะคุณมีคนช่วยเหลือแน่นอนเพราะว่าไพ่ขึ้นมาบอกว่าเป็นหนึ่งเดียวกันนะและในไพ่ก็มีพระแม่กาลีคอยมองคอยดูแลพระกฤษณะอยู่เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องกลัวค่ะว่าคุณจะไม่มีคนช่วยเหลือเกื้อกูลกันสำหรับใครที่ทะเลาะเบาะแว้งมีความขัดแย้งนะไม่ว่าจะเป็นเจ้านายลูกน้องเพื่อนร่วมงานหรือว่าจะเป็นความรักก็ตามถ้าคุณรู้สึกว่าคุณมีอุปสรรคปัญหาให้คุณเอาใจเขามาใส่ใจเรานะเปิ้ลคิดว่าเราจะเป็นหนึ่งเดียวกันได้ปัญหาอุปสรรคต่างๆคุณจะผ่านไปได้ถ้าคุณเอาใจเขามาใส่ใจเราแล้วก็มองว่าเราเป็นทีมเดียวกันเนาะภาษาง่ายๆคือมองว่าเราเป็นทีมเดียวกันไม่ได้เป็นคู่แข่งกันไม่ได้ขัดแย้งกันเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเป็นหนึ่งเดียวกันได้อุปสรรคต่างๆคุณจะผ่านไปได้เนาะความรักก็จะกลับมาแช่มชื่นเหมือนเดิมนะการทำงานอะไรต่างๆคุณก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้นอย่าอีโก้จัดเต็มอย่าคิดว่าฉันถูกอยู่ฝ่ายเดียวอะไรแบบนี้เปิ้ลคิดว่าการเอาใจเขามาใส่ใจเราแล้วก็เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเจออยู่นะตอนนี้นะคะประสบความสำเร็จและผ่านพ้นไปได้นะคะและนี่ก็คือคำแนะนำจากไพ่กาลีมหามายาที่เปิ้ลรีวิวนะคะหวังว่าทุกคนจะถูกใจกันใครชอบไพ่ใบไหนก็มาเล่าสู่กันฟังมาพูดคุยทักทายกันได้นะคะโอเคขอบคุณสำหรับทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะใครยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องฝากไว้ด้วยนะจ๊ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ